ตอนที่ 10เฮ้ย อีกแล้วเหรอวะเนี่ย ทันทีที่ตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า เธอก็อุทานลั่น เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงวะ เมาแล้วแก้ผ้างี้เหรอ เมื่อก่อนก็ไม่เป็นนี่หว่า หรือว่า เธอพร่ำรำพัน พลางขยี้หัวตัวเองแรงๆ ก่อนจะชะงักนิ่ง เมื่อความคิดบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว เพราะไวน์ขวดละหลายหมื่นนั่น ใช่ ต้องใช่แน่ๆ เมื่อก่อนกินเหล้าถูกๆก็ไม่เห็นจะเคยเป็น แม่เจ้า นี่เราคอไม่ถึง หรือว่าไวน์มันเสื่อมเนี่ย หล่อนจนไม่เหลือสักชิ้นเลย เธอซุกหน้ากับฝ่ามือด้วยความรันทดในสภาพของตัวเอง โอ้ย แล้วนี่บอสจะว่ายังไงบ้างเนี่ย เห็นภาพอุจจาตาขนาดนั้น ไม่ฝันหนีดีฝ่อไปหมดแล้วหรือไง ถ้าจะโทษก็โทษที่เขานี่แหละ บอกแล้วว่าไม่กินไม่กิน ก็ยังคะยั้นคะยออยู่ได้ เป็นไงล่ะ ฝันร้ายเลยสิท่า เฮ้ย แต่บางที บอสอาจจะไม่ได้รังเกียจ แต่รู้สึกอิจฉาอยู่นิดๆก็เป็นได้ ก็เราออกจะผิวสวย แล้วก็หุ่นดีขนาดนี้นี่นา เธอก้มลงชื่นชมความงามใต้ผ้านวม ก่อนจะต้องขมวดคิ้ว เมื่อพบว่าผิวขาวๆของตัวเอง มีรอยแดงเป็นจ้ำๆ โดยเฉพาะตรงเนินอก รอยอะไรเนี่ย หรือว่า ความสงสัยทำให้เธอตวัดผ้านวมขึ้น เพื่อจะพบกับสิ่งมีชีวิตที่นอนหลับพริ้มอยู่ข้างๆ ละมุน เป็นหมาลามกหรือไงเราน่ะ เป็นรอยหมดเลยเห็นไหม แน่ ว่าแล้วยังจะมาทำตาแป๋วอีก เจ้าหมาตัวเล็กที่ตกเป็นแพะรับบาป เอียงคอซ้ายทีขวาที เห็นแล้วเธอก็อดไม่ได้ ที่จะเอามือไปลูบหัวมันด้วยความเอ็นดู กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ไม่ เธอหันไปมองรอบๆห้องเพื่อหานาฬิกา แล้วก็ต้องร้องอุทานออกมาอีก เมื่อพบว่าห้องที่ตัวเองอยู่เป็นห้องของเจ้านาย นี่มันห้องบอสนี่ ตายตายตาย แก้ผ้าโชว์อนาจารให้เขาดูไม่พอ ยังแย่งที่นอนเขาอีก ไม่โดนไล่ออกตอนนี้ ก็ไม่รู้จะโดนตอนไหนแล้ว ไม่ไม่ไม่ ต้องไม่โดนไล่ออกสิ เงินเดือนสูงขนาดนี้จะหาที่ไหนได้อีก เอาไงดี เอาไงดี เธอทำท่าคิดหนัก ก่อนจะดีดตัวลุกขึ้นไปคว้าเอาเสื้อเชิ้ตในตู้ออกมาใส่ลวกๆ แล้วรีบเดินออกไปจากห้อง หวังว่าอาหารมื้อนี้จะพอชดเชยความผิดเมื่อคืนได้นะ เธอเข้ามาเตรียมอาหารเช้าในครัวด้วยความมุ่งมั่นเต็มที่ ด้วยหวังว่ามันจะช่วยไถ่บาปเรื่องทั้งหมดได้ ผ่านมากว่า 30 นาทีที่เธอมุ่งมั่นทำอาหารด้วยความตั้งใจ และทุกอย่างก็ล้วนอยู่ในสายตาของเจ้าของห้องที่ออกมาแอบยืนดูอยู่พักใหญ่ เห็นท่าทางคล่องแคล่วทะมัดทะแมงของเธอแล้ว เขาก็อดยิ้มไม่ได้ นานเท่าไหร่ไม่รู้ที่เขาเผลอมองอยู่อย่างนั้น ผมที่ถูกมัดรวบลวกๆไว้ด้านบนทำให้ปลอยผมตกลงมารับใบหน้า ขับให้หน้าหวานดูมีเสน่ห์เย้ายวน เห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะนึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืน เหตุการณ์ที่เธอกัดเม้มริมฝีปากด้วยความซ่านกระสัน เหตุการณ์ที่ดวงตาคู่หวานไหวระริกราวกับจะออดอ้อนวอนขอ และเหตุการณ์ที่เธอครางเสียงกระเส่า ตอนที่ลิ้นของเขากำลังละเลงอยู่บนเนินสาวหอมหวาน นึกมาถึงตรงนี้ เขาก็รู้สึกร้อนวูบวาบ จนต้องก้มมองกลางลำตัว ที่บัดนี้ดีดเด้งคึกคัก ประหนึ่งอยากจะออกรบอีกแล้ว เฮ้ย เขาก้มมองเป้ากางเกง ที่บัดนี้โป่งนูนด้วยความรันทด ครั้นพอเงยหน้าขึ้นมาแล้วพบกับภาพ ที่แม่คุณกำลังยืนหันหลังส่ายสะโพกน้อยๆ แล้วฮัมเพลงเบาๆ ให้ตายสิ เขาจะไม่รู้สึกรวดร้าวขนาดนี้เลย ถ้าเพียงแต่ชุดที่เธอใส่อยู่ตอนนี้ ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตของเขา หรือว่าเธอจงใจยั่วเขา ความคิดด้านมืดกอบกับความต้องการที่มันอัดอั้นอยู่ภายใน จนอยากจะปลดปล่อยออกมาเต็มทีทำให้ขาทั้งสองข้างก้าวตรงไปหาเธอราวกับคนละเมอ กระทั่งเธอหันกลับมา อ้าวบอส ตื่นแล้วเหรอ หิวหรือยังคะ เธอหันมายิ้มในขณะที่เขายังคงอยู่ในภวังค์โดยเฉพาะเมื่อได้เห็นหน้าหวานใกล้ๆแบบนี้ เฮ้อหิวมาก เชื่อเถอะว่าเขาไม่ได้หมายถึงอาหาร เพราะสายตาเขาเอาแต่จับจ้องมองหน้าหวานๆของเธอ โดยไม่แม้แต่จะก้มลงมองอาหารที่เธอทำเลยสักนิด กระทั่ง งั้นทานเลยไหมคะ เธอยื่นจานมาตรงหน้า จังหวะนี้เองที่เขาเหลือบลงมอง แล้วหัวคิ้วทั้งสองก็ขมวดมุ่นเข้าหากัน เดี๋ยวนะศิศิรา ไอ้ที่คุณอุตส่าห์ตื่นแต่เช้า มายืนทำโน่นทำนี่กว่าครึ่งชั่วโมง คุณได้ขนมปังปิ้งมาแค่2 แผ่นเนี่ยนะ นี่ผมไม่ได้ดูผิดไปใช่ไหม เขาพยายามมองไปรอบๆเผื่อว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้ ให้ตายสิ แล้วไอ้ท่าทางทะมัดทะแมงราวกับเชฟใหญ่มาเองที่เขาเห็นมันคืออะไร เฮ้ย มันคือภาพลวงตาสินะ จริงๆ ก็มีมากกว่านี้ค่ะ คือฉันต้มไข่แต่ไข่มันก็เละ ฉันก็เลยหันมาทอด แต่มันก็ดันไหม้อีก สงสัยไฟห้องบอสจะแรงไป มันก็เลยได้มาแค่นี้ เธอยื่นจานขนมปังมาด้านหน้า แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นรอยแดงๆที่มือเธอแทน มือคุณโดนน้ำมันนี่ เขารีบรับจานจากเธอมาวาง แล้วจับมือเธอมาสำรวจ คือฉันไม่ระวังเองละค่ะ ตั้งใจจะทำมื้อเช้าให้บอส แต่กลับกลายเป็นละมุนที่ได้กิน ขอโทษนะคะ ที่ทำได้แค่นี้ เห็นเธอทำหน้าสำนึกผิด เขาก็อดคิดไม่ได้ว่า ไอ้ที่เธอพยายามทำทั้งหมดนั่น ก็เป็นเพราะว่าเธออยากเอาใจเขา แล้วมันก็คงแปลเป็นอื่นไม่ได้ นอกจากว่าเธอชอบเขา มานี่มา เขาจับจูงให้เธอมานั่งที่โต๊ะ จากนั้นก็เดินไปหยิบโยเกิร์ตในตู้เย็นมาแก้วหนึ่ง อุ๊ย นั่นบอสจะทำอะไรคะ เธอพยายามชักมือกลับ เมื่อเห็นอีกฝ่ายกำลังตักโยเกิร์ตมาป้ายที่มือ อยู่เฉยๆ โปรตีนแล้วก็แร่ธาตุในโยเกิร์ตจะช่วยลดความแสบร้อน แล้วก็คืนความชุ่มชื้นให้ผิวได้ เขาว่าพลางทาโยเกิร์ตลงบนมือให้ แม่เจ้า ล้ำลึกมาก ละเอียดอ่อนกว่าผู้หญิงจริงๆอย่างฉันซะอีก สมแล้วที่เป็นคุณแม่ เธอแอบงึมงำเบาๆ ระหว่างที่เขาเอาของไปเก็บ พอกเอาไว้สัก15 นาทีแล้วค่อยล้างออก เขาบอก พลางเดินไปยังโซนห้องครัวที่อยู่ใกล้ๆกัน นั่นบอสจะทำอะไรคะ เธออดสงสัยไม่ได้ เมื่อเห็นอีกฝ่ายหยิบของในตู้เย็นออกมาวาง ก็ทำมื้อเช้าให้คุณไง สิ้นเสียง เขาก็หันไปง่วนกับการทำมื้อเช้าอย่างที่ว่า ว้าว แม่ศรีเรือนไปอีก เฮ้ย ทั้งอบอุ่น ทั้งมีเสน่ห์ขนาดนี้ ทำไมต้องเป็นเกย์ด้วยเนี่ย เสียดายของชะมัดยอมแล้วทูนหัว อยากมีผัวเป็นเกย์ เธอเท้าคางนั่งมองผู้ชายทำกับข้าวตาปลอย กระทั่งมื้อเช้าถูกนำมาเสิร์ฟ ว้าว น่ากินมาก บอสเก่งจัง แบบนี้ใครได้ไปเป็นแฟน โชคดีตายเลย เธอมองอาหารหน้าตาน่ากินในจาน แล้วก็อดชมไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าคำชม หรือว่าต้องการสื่ออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆ มันทำให้เขาหัวใจพองโต ก็แค่ American breakfast ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไร เขายักไหล่ในขณะที่เธอหันมาเบ้หน้าให้ อือหือ เหมือนโดนด่าไกลๆ แต่ไม่เป็นไรฉันไม่ถือ เพราะยังไงมันก็ยากสำหรับฉันอยู่ดี งั้นฉันกินเลยนะคะ เธอตั้งท่าจะจิ้มไส้กรอกในจานเข้าปาก แต่ก็ต้องชะงักเพราะเสียงเขา เดี๋ยว มานี่ก่อน ว่าแล้วเธอก็ถูกรั้งให้เดินมาที่ซิงค์ล้างจานเพื่อล้างมือให้ ใช่ เขาล้างมือให้เธอ และเป็นการล้างที่นุ่มนวลมากด้วย ชาติก่อนเกิดเป็นสำลีหรือไงคะเนี่ย อ่อนโยนเหลือเกิน ทั้งอ่อนโยนทั้งอบอุ่น ละทวยไปหมดแล้วเนี่ย เพอเจอ คนถูกล้อเลียนแก้เก้อด้วยการดีดไปที่หน้าผากเธอเบาๆ ด้วยไม่อยากให้ตัวเองต้องยิ้มกว้างไปมากกว่านี้ โอ๊ย บอสอ่ะ ดีดมาได้หน้าผากคนนะ ไม่ใช่ตังโม เธอลูบที่หน้าผากไปปล่อย พูดมาก จะกินไหมมื้อเช้าน่ะ ถ้าจะกินก็ตามมา เขาเดินนำออกมา ในขณะที่เธอก็รีบสาวเท้าตามไป เนี่ย ภาพในหัวเมื่อเช้าเป็นแบบนี้เลย เชื่อไหมว่าฉันก็ตั้งใจจะทำแบบนี้แหละ แต่ไงมันออกมาเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ เฮ้ย ความเป็นแม่ศรีเรือนของฉัน สู้บอสไม่ได้เลยค่ะ เธอยกจานขนมปังปิ้งที่ตัวเองทำขึ้นมาเปรียบเทียบ แล้วก็ถอนหายใจ พูดมากจัง รีบๆกินเข้าไปได้แล้ว เขาพูด พลางหยิบมะเขือเทศที่อยู่ในสลัดผัก มาใส่ปากคนที่กำลังจะอ้าปากพูด บอสอ่ะ เธอกระเงากระงอด พลางรีบคายมะเขือเทศลูกเล็กออกมา ตามประสาคนไม่ชอบกินผัก กินเข้าไปเดี๋ยวนี้ ซิซิรา เสียงทุ้มกดต่ำ อีกทั้งสายตาที่มองมาราวกับว่า เธอเป็นเด็กๆ ทำให้คนถูกมองจำต้องโอดครวญออกมา ก็มันเหม็นเขียวนี่ค่ะบอส มันจะเหม็นเขียวได้ยังไง ในเมื่อมันสีแดง เธอถึงกับหันขวับมามอง ไม่แน่ใจว่าเจ้านายอยู่ในอารมณ์ไหน ถึงได้มีอารมณ์มากวนเธอแบบนี้ เฮ้อ ตลกแล้วค่ะบอส รีบกินเถอะค่ะ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายกันพอดี เธอรีบเปลี่ยนเรื่อง คุณนั่นแหละอย่ามาทำตลก ทำมาเปลี่ยนเรื่องเพราะไม่อยากกินผัก ผมรู้ทันคุณหรอกนะ กินให้หมดซิซิรา ไม่งั้นวันนี้ก็ไม่ต้องไปทำงาน นั่งมันอยู่ตรงนี้แหละ คนถูกบังคับส่ายหน้าดิก จนเขาต้องย้ำอีก กิน มันขม แล้วมันก็เหม็นเขียว ไม่ไหวจริงๆค่ะ ไม่กินได้ไหมอ่ะ เธอหันมาออดอ้อน ด้วยการกระพริบตาปริบๆ แต่เขากลับยังเสียงแข็ง ไม่ได้ บอสอ่ะฉันโตแล้วนะคะ ทำไมต้องทำเหมือนฉันเป็นเด็กๆด้วยเนี่ย เธอทำท่ากระบึงกระบอน ก็ถ้าโตแล้วก็ควรจะรู้ว่าผักมันมีประโยชน์ และเราก็ควรจะกินมันเข้าไปให้ได้มากที่สุด เขาทำหน้าขึงขังประหนึ่งผู้ใหญ่อบรมเด็ก แต่นี่มันก็มากไปสำหรับคนไม่กินผักอย่างฉันนะ ขอลดลงครึ่งหนึ่งได้ไหมนะคะบอส เธอพยายามต่อรองด้วยการขยับเข้าไปเกาะแขนออดอ้อน ก็ได้ เขาจำต้องยอม ช่วยไม่ได้ ก็เสียงออดอ้อนของเธอมันทำให้เขาใจอ่อนยวบ ยิ่งหันไปเห็นว่าเธอฝืนตักผักในจานเข้าปาก แล้วก็เคี้ยวด้วยสีหน้าเหยเก ก็ยิ่งสงสาร ราดน้ำสลัด แล้วก็ตักกินคู่กับไส้กรอกแบบนี้ มันจะช่วยให้กินง่ายขึ้น อ่ะ ลองดู เขาว่าพลางยื่นช้อนไปป้อนถึงปาก ทำให้เธอต้องอ้าปากรับอย่างเสียไม่ได้ เป็นไง พอไหวไหม เสียงเขาช่างอ่อนโยนและอบอุ่น พลอยทำให้ความผะอืดผะอมนั้นลดลง จากสีหน้าฝืดเฟือน ค่อยๆเปลี่ยนเป็นดีขึ้น ผมตัดเป็นชิ้นเล็กๆให้ ฝืนกินอีกหน่อยนะ ผักนี่มีประโยชน์ กินไปสักพักเดี๋ยวก็ชิน เห็นเขามุ่งมั่นกับการหาวิธีให้เธอได้กินผัก ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นอ่อนโยน เธอถึงกับนั่งมองตาละห้อย ปล่อยให้เขาตักผักเข้าปากคำแล้วคำเล่า ราวกับตกอยู่ในภวังค์เสน่ห์ของผู้ชายตรงหน้า ไม่นะศิศิรา เธอจะใจสั่นกับแกไม่ได้ ในขณะที่เสียงโอดครวญดังลั่นอยู่ในใจ เธอกลับยังละสายตาจากเขาไม่ได้ แน่นอนว่าคนถูกมองรู้สึกได้ และจากสายตาที่เห็น มันทำให้เขาคิดเป็นอื่นไม่ได้ นอกจากว่าเธอกำลังหลงเสน่ห์เขาเข้าอย่างจัง ผมจะทำให้คุณหลงผม จนหัวปักหัวปั๊ม จนถอนตัวไม่ขึ้นเลยคอยดูศิศิรา ประโยคนี้กลับมาอีกครั้ง กระทั่งเสียงประตูลิฟต์ดัง ตามมาด้วยเสียงของชาติมา เลขาของพี่ชายเขา
สวัสดีครับคุณภากร ของที่คุณสั่งได้แล้วครับ
ทันทีที่ได้ยินเสียงว่าเป็นใคร เขาก็รีบเดินออกไป ด้วยไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องเข้ามาเห็นเธอที่อยู่ในสภาพที่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ขอบใจมากในชาติ เขาบอก พลางรับถุงกระดาษมาจากมืออีกฝ่าย
สมแล้วที่คุณสองคนเป็นพี่น้องกัน เจาะจงพาสาวขึ้นห้องวันเดียวกัน ขนาดจะสั่งเสื้อผ้าให้สาว ยังเจาะจงให้ผมเป็นคนหามาให้เหมือนกันอีก โชคดีของผมนะครับ ที่มีเจ้านายอย่างพวกคุณ
ชาติมาบอกด้วยสีหน้านิ่งเฉยตามสไตล์ แต่นั่นยังไม่น่าสนใจ เท่ากับสิ่งที่ผู้ชายคนนี้บอก พี่คินพาสาวขึ้นห้องเหรอ สาวไซส์ไลน์ยังเคยอีกสิท่า ว่าแต่มาตรฐานพี่ฉันยังเหมือนเดิมหรือเปล่าวะ แล้วนายได้เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นไหม ภากรนึกอยากรู้
ไม่รู้สิครับเผอิญผมไม่ใช่คนชอบยุ่งเรื่องของเจ้านาย ขอตัวเลยนะครับ
พูดจบ ชาติมาก็เดินออกไปด้วยสีหน้าเรียบเฉยดังเดิม นี่นายหาว่าฉันเสือกเหรอวะ เฮ้ย แต่นายนะเว้ยที่เป็นคนเริ่ม เขาตะโกนไล่หลังด้วยความขัดเคือง และเสียงของเขาก็ทำให้คนที่นั่งทานมื้อเช้าอยู่ในโซนด้านในต้องเดินออกมา มีอะไรหรือเปล่าคะ เสียงของเธอทำให้เขาต้องหันขวับกลับมามอง ก่อนจะต้องผงะค้างกับภาพที่เห็น ผมที่เคยถูกขดลวกๆไว้ด้านบน ถูกปล่อยสยายกลางหลัง เสื้อเชิ้ตธรรมดาที่เขาเคยใส่ แต่ทำไมวันนี้มันกลับดูสวยแปลกตา ไม่สิ มันดูเย้ายวน ชวนให้เขาเผลอมองจนลอบกลืนน้ำลาย ให้ตายสิ ขนาดก่อนหน้าที่พยายามมองผ่านๆ เขายังร้อนรุ่มเจียนคลั่ง แล้วตอนนี้ที่เธอมายืนอยู่ตรงหน้า แทบไม่ต้องสาธยายเลยว่า เขากำลังรู้สึกยังไง ว่าไงคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเหมือนผู้ชาย ท่านประธานพี่ชายคุณเหรอคะ ไม่ถามเปล่า แต่เธอยังขยับเข้ามาใกล้ จนเขาต้องผงะถอยห่าง เชื่อเถอะว่าถ้าขืนใกล้กันมากกว่านี้ เขาคงคุมตัวเองไม่ได้อีก อือหือ ถึงขนาดขยับหนีเหมือนรังเกียจ เจ็บอะแผนยั่วเกย์คงไม่ได้ผลสินะ นี่เราไม่มีเสน่ห์ หรือว่าเขาเป็นเกย์ที่กู่ไม่กลับแล้วกันแน่เนี่ย เพราะคิดว่าตัวเองเผลอหลงเสน่ห์เกย์เข้าจังเบอเร่อ ก็เลยอยากจะบริหารเสน่ห์ลองยั่วเกย์ดูสักตั้ง เผื่อว่าเสน่ห์ของเธอจะทำให้เกย์กลับใจได้ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ง่าย เฮ้ย เป็นเกย์นะเว้ยไม่ได้เป็นหวัด รักษาวันเดียวจะหายได้ไง สู้ต่อไปสิศิรา ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อย่างน้อยตอนนี้ เขาก็ยังไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตน เพราะงั้นฉันก็ยังมีหวัง เฮ้ย อย่างมากก็แค่ผิดหวังแล้วนะ เธอปลอบตัวเองในใจ พร้อมกับถอนหายใจไปด้วย สองคนมองหน้ากันนิ่ง ต่างฝ่ายต่างกำลังหยั่งเชิงซึ่งกันและกัน เขาที่รู้สึกว่าตัวเองร้อนมากขึ้นทุกที จนอะไรบางอย่างที่มันเพิ่งสงบ เริ่มจะพังงาดขึ้นมาอีก ถุงเสื้อผ้าที่ถือไว้ด้านข้าง ถูกเลื่อนมาอยู่ด้านหน้า เพื่อปกปิดความผิดปกติที่เกิดขึ้น กระทั่งเสียงโทรศัพท์เธอดังขึ้น ศิศิรามองหาเสียงโทรศัพท์ของตัวเอง ก็พบว่ามันถูกวางทิ้งไว้บนโซฟา คิดว่าน่าจะเป็นเพราะเธอเมาแล้วลืมไว้เมื่อคืนนี้ ว่าไงคะสาวน้อย เธอทักทายปลายสายด้วยน้ำเสียงสดใส จนคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆต้องหันมามองด้วยความสนใจ แล้วภาพตรงหน้าก็ดึงเอาความสนใจของเขาไป ภาพที่เธอนั่งไขว่ห้าง ภาพที่เสื้อเชิ้ตถูกรั้งขึ้นจนเห็นโคนขาขาวๆ และภาพที่เธอเปลี่ยนอิริยาบถจนชายเสื้อเลิกขึ้นสูง เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก พลางก้มมองกลางลำตัวที่โป่งนูนอย่างเห็นได้ชัด โชคดีที่มีถุงกระดาษบังเอาไว้ ไม่อย่างนั้นเขาเองก็คงมองหน้าเธอไม่ติด กระทั่งชื่อของใครบางคนลอยมาเข้าหู ความคิดเตลิดเปิดเปิงก่อนหน้า พลันหยุดกึก ค่ะคุณเจต เย็นนี้เหรอคะ ได้ค่ะ งั้นไว้เจอกันเย็นนี้นะคะ หลังจากวางสาย เธอก็ผงะด้วยความตกใจ เมื่อหันมาแล้วพบว่า เขามานั่งอยู่ข้างๆ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ บอส ให้ตายสิ เธอกำลังใจสั่นเพราะผู้ชายคนนี้ โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ใกล้กัน ในระยะประชิดแบบนี้ คุยกับใคร ก็ไม่รู้ว่าระหว่างเสียงกับสีหน้าของเขาตอนนี้ อย่างไหนที่เข้มมากกว่ากัน แต่ที่แน่ๆ ใจเธอมันกำลังเต้นโครมคราม เพราะใบหน้าเขาที่โน้มลงมาใกล้ จนรู้สึกถึงลมหายใจ คุณเจตค่ะ เธอตอบตะกุกตะกัก รู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด ใช่ กลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวเขา บวกกับหน้าหล่อๆที่ห่างกันไม่ถึงคืบทำเธอปั่นป่วนอย่างที่ไม่เคยมาก่อน แม่เจ้า แบบนี้หรือเปล่าที่นางเอกในนิยายเขารู้สึกกัน เฮ้ย แต่นั่นมันนางเอกสายหื่นนี่ ถึงพวกนางจะหื่น พวกนางก็ยังได้กิน แต่ฉันสิ หื่นกับใครไม่หื่น ดันไปหื่นกับเกย์แล้วชาตินี้จะได้กินกับเขาไหมเนี่ย คนชอบอ่านนิยายเข้าเส้น ได้แต่ร่ำไห้อยู่ในใจ เขาโทรมาทำไม เขาคาดคั้น พลางขยับเข้ามาใกล้อีก ก็วันนี้ จันเจ้าเขาเปิดเทอมวันแรกค่ะ เขาก็เลยอยากให้ฉันไปรับที่โรงเรียนเย็นนี้นะคะ เธอตอบพลางขยับถอย ในขณะที่เขาก็ยังขยับตาม แล้วคุณก็ยอมไปกับเขา ง่ายๆเนี่ยนะ เขาทำเสียงฮึดฮัด กระฟัดกระเฟียด มันก็ไม่ได้ยากนี่คะ เธอเอียงคอทำหน้างง ในขณะที่เขาก็ออกอาการหงุดหงิดมากขึ้นทุกที โอเค งั้นผมไปด้วย คะ เธอขมวดคิ้วมองมาที่เขา อย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก ทำท่าอย่างกับกำลังหึง แต่เขาจะหึงเราได้ไง ในเมื่อเขาเป็นเกย์ ถ้าหึงคุณเจตก็ว่าไปอย่าง เฮ้ย หรือว่าเขาหึงคุณเจต พระเจ้า อย่าบอกนะว่า บอสชอบคุณเจต เธอหันขวับมาจ้องหน้าเขาเขม็ง ทำเอาคนถูกมองต้องผงะถอยห่างออกมา เพราะคิดว่าถูกจับผิด เรื่องที่เขาออกอาการหึงเธอมากเกินไป ผมให้เวลา 20 นาที จัดการตัวเองให้เรียบร้อยซะ เขาบอก พลางยื่นถุงกระดาษในมือให้ นี่ของฉันเหรอคะ เอ้า แล้วนั่นบอสเป็นอะไรไปคะ ทำไมเดินแบบนั้นล่ะ ปวดท้องเหรอ เธอเปิดดูในถุง แล้วพบว่าเป็นเสื้อผ้าจึงอดถามไม่ได้ ครั้นพอเงยหน้าขึ้นมาเห็นว่าอีกฝ่ายเดินตัวงอออกไป จึงตะโกนถามไล่หลัง ในขณะที่ฝ่ายนั้นก็รีบจ้ำอ้าวเข้าห้องเร็วๆ ด้วยไม่อยากให้เธอได้เห็นสาเหตุของการที่ต้องเดินตัวงอ